สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายนนะครับผม โอ้โห มัดวันศุกร์นะฮะอ๋อทำไฮอีกแล้วนะครับ ข่าวนะครับ นอนฟาร์มใหญ่นะฮะ ได้ rebound ขึ้นไปอย่างสูงนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูแนวรับสำคัญของวันนี้หน่อยครับผม วันนี้นะครับ แนวรับสำคัญผมมองมาที่นะครับ โซนซิ่งเลยนะครับ อยู่ที่ สามห้าหกหนึ่ง ถึง สามห้าห้าแปด ครับ ต่อมาครับ แนวรับอีกชุดนึงนะครับ เป็นโซน master bar เรานะครับ อยู่ที่ สามห้าสี่ห้า ถึง สามห้าสี่หนึ่ง ครับ แนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะดีดขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อ่ะจากแนวรับนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวต้านสำคัญนะครับ แนวต้านสำคัญอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนี่นะครับผม อยู่ที่ สามห้าเก้าห้า ครับ ถึง สามห้าเก้าแปด โซนนี้นะครับ ผมตีไว้ตั้งนานแล้วนะครับผม โซนซิ่งผมนะครับผม จากแนวรับแนวต้านที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแนวต้านที่สองนะครับ ผมยกมาที่ สาม หก หนึ่ง แปด ถึง สาม หก สอง สอง ครับ อันนี้เป็นโซน master bar ทำไมถึงตีโซนนี้นะครับ พอดีว่าผมตีฟิสโบนิชีมานะครับ และมาชนตรงนี้พอดีเป็น Fibo day นะครับ เพราะฉะนั้นครับ โซนนี้ครับ ค่อนข้างสำคัญนะครับผม โอเคมาครับ เดี๋ยวมาดูโซนซิ่งครับ ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ สามห้าแปดห้า นะครับผม ถ้าลงมานะครับผม เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ว่าจะโซนซิ่งตรงไหนนะ ผมคิดว่าน่าจะลงมาถึงขึ้นไปนะครับ ให้มันรอ buy ที่ สามห้าหกศูนย์ นี่นะครับ อ่า โซนนี้นะครับ น่าสนใจอยู่ครับ ถ้าอยากซิ่งนะครับ แต่มันมีแต่ครับผม ถ้าเราจะมารอรับนะครับ เป็น เอ วี จี นะครับ เป็น เอ วี จี นะครับ อยู่ระหว่าง สามห้าเจ็ดสาม นะครับ ตรงนี้ครับ ถึง สามห้าห้าห้า นี่นะครับผม เป็นโซน เอ วี จี เหมือนกันครับ ผมถึงได้มาหลักดักรอนที่ สามห้าหกหนึ่ง นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เล่นตามโซนง่ายสุดครับ ตั้ง เอส แอล ที พี ให้ชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นครับ ใครที่ยังไม่มีโซนเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็อยากได้โซน Master Bar ว่า Smart Profit Academy เรา ติดตีโซนกันยังไง ทักมาครับ แล้วก็ ใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง นับหนึ่งยังไงนะครับ เทรดยังไงให้เป็น เทรดยังไงให้ยืนอยู่ในตลาดนี้ได้นะครับ ทักมาได้นะครับ Smart Profit ยินดีสอนท่านนะครับ และฝากอีกอย่างนะครับผม วันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ เรามีสอนเจอตัวนะครับ หรือสัมมนาเจอตัวนะครับ ที่ จังหวัดอยุธยา ที่โรงแรม กรุงศรีริเวอร์โฮเทล ตั้งแต่ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็น เอากันแบบจุกๆ ใครไม่มา ผมว่างานนี้เสียใจครับ งานนี้นะครับ ชื่อหัวข้อว่า เพราะเรา Money Management ไม่เท่ากัน การจะยืนในตลาดนี้ได้ต้องมี Money Management หรือการบริหารพอร์ตที่ดี การวางแผนการ set up ที่ดี อย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ ผมจะแจกโซน Master Bar ตอนจบนะครับ คุ้มแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S P A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง ดี ซี ทุกวัน เราจะไปสอนการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ แอท เอ็กซ์ เอ ยู เอส พี เอ เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy